จากคลิปที่แล้วเหมยลงคลิปวันแม่ไปค่ะว่าลูกค้าเยอะหลายคนก็บอกว่าให้เหมยทำที่นั่งเพิ่มค่ะ ขยายร้านขยายที่นั่งเพิ่มค่ะ อยากจะบอกว่าพื้นที่ที่ร้านมีแค่สองไร่ค่ะ ขยายไม่ได้แล้วมันมีแค่นี้ค่ะ ด้วยความวันแม่ที่ผ่านมาเหมยเชื่อเลยว่าทุกร้านรอคิวกันทุกร้านแหละเพราะว่าเขาพาครอบครัวไปกินข้าวไงแน่นกันทุกร้านแล้วก็มีคิวกันทุกร้านแน่นอนค่ะ อย่างวันธรรมดาร้านเหมยลูกค้าก็ไม่ได้เยอะค่ะ ก็ไม่ได้มีคิวค้ามาก็ไม่ต้องรอคิวเลยมาถึงก็นั่งสั่งอาหารทานได้เลยค่ะ แต่ด้วยความประเทศไทยอ่ะเนาะคนเรามันก็ต้องหยุดพร้อมกันวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะเป็นวันครอบครัวทุกคนเขาจะไปไหนกันได้นอกจากพากันไปกินข้าวหรือพากันไปเที่ยวต่างจังหวัดกันถ้าวันธรรมดาอย่างเงี้ยพนักงานเหมยก็จะสลับกันหยุดค่ะ ก็พนักงานก็จะไม่ครบเท่าไหร่นะทุกคนหน้าเตาก็จะสลับกันหยุดค่ะวันเสาร์อาทิตย์อ่ะเป็นวันที่ขายดีค่ะ พนักงานก็จะครบกันทุกคนค่ะ จะไม่ได้หยุดจะไปหยุดกันวันธรรมดาค่ะทุกคนมีคนถามเหมยนะว่าสวัสดิการที่ร้านมีอะไรให้บ้าง ก็มีอาหารให้พนักงานสามมื้อค่ะ แล้วก็จะมีเงินพิเศษที่พนักงานไม่หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่ให้ไปหยุดวันธรรมดาเนาะก็จะให้คนละ สองพัน ค่ะ เงิน สองพัน เนี่ยเหมยก็จะเอาตังมาวางค่ะ ประมาณแสนกว่าๆค่ะ แล้วก็จะเอามาแบ่งกันให้ครบทุกคน คนไหนที่หยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะไม่ได้ค่ะ ก็จะเอาไปแบ่งให้คนอื่นที่เขามาทำที่ตั้งกฎแบบนี้แล้วให้แบบนี้ก็เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ลูกค้าเยอะค่ะ เราจะชะงักไม่ได้เลยทุกคน เพราะใครก็อยากหยุดวันที่ลูกค้าเยอะๆเนาะเพราะว่าลูกค้าเยอะมันเหนื่อยไงทุกคนก็เลยตั้งกฎค่ะ ใครมาทำงานวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีพิเศษให้คนละประมาณ สองพัน ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครหยุดวันเสาร์อาทิตย์ก็จะไม่ได้เข้าไปก็เพลินมากค่ะ
ได้
ทุกคนดูผักกระเฉดหมูกรอบน่ากินมากเลยค่ะ อยากกินข้าวร้านเหมยแต่กลัวคิวเยอะก็รอสั่งวันธรรมดาก็ได้ค่ะ มีไลน์แมนอยู่ทุกคนดูกระเฉดนั่งคัดกันอ่อนๆแบบนี้ทั้งวันค่ะ ของไม่ดีเหมยไม่ขายให้ลูกค้าแน่นอนค่ะ จากคลิปที่แล้วเหมยลงคลิปวันแม่ไปค่ะว่าลูกค้าเยอะหลายคนก็บอกว่าให้เหมยทำที่นั่งเพิ่มค่ะ ขยายร้านขยายที่นั่งเพิ่มค่ะ อยากจะบอกว่าพื้นที่ที่ร้านมีแค่สองไร่ค่ะ ขยายไม่ได้แล้วมันมีแค่นี้ค่ะ ด้วยความวันแม่ที่ผ่านมาเหมยเชื่อเลยว่าทุกร้านรอคิวกันทุกร้านแหละเพราะว่าเขาพาครอบครัวไปกินข้าวไง แน่นกันทุกร้านแล้วก็มีคิวกันทุกร้านแน่นอนค่ะ อย่างวันธรรมดาร้านเหมยลูกค้าก็ไม่ได้เยอะค่ะ ก็ไม่ได้มีคิวค้ามาก็ไม่ต้องรอคิวเลยมาถึงก็นั่งสั่งอาหารทานได้เลยค่ะ แต่ด้วยความประเทศไทยอ่ะเนาะคนเรามันก็ต้องหยุดพร้อมกันวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะเป็นวันครอบครัวทุกคนเขาจะไปไหนกันได้นอกจากพากันไปกินข้าวหรือพากันไปเที่ยวต่างจังหวัดกันถ้าวันธรรมดาอย่างเงี้ยพนักงานเหมยก็จะสลับกันหยุดค่ะ
คน
ก็พนักงานก็จะไม่ครบเท่าไหร่นะทุกคนหน้าเตาก็จะสลับกันหยุดค่ะวันเสาร์อาทิตย์อ่ะเป็นวันที่ขายดีค่ะ
ค่ะ
พนักงานก็จะครบกันทุกคนค่ะ จะไม่ได้หยุดจะไปหยุดกันวันธรรมดาค่ะทุกคนถามเหมยนะว่าสวัส
มีคน